ใจเย็นๆผมเนี่ยไม่ได้มาทะเลาะกับคุณนะ ผมมาขอร้องให้คุณเลิกกับหลานชายของผมเท่านั้น
คุณมีสิทธิ์อะไร
สิทธิ์ที่เลี้ยงเขามากับมือ ด้วยความหวังที่จะให้เขารับช่วงงานของผมทั้งหมด เมื่อผมทำไม่ไหวหรือว่าตายไปแล้ว
เขาโตพอที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่เขากำลังจะตัดสินใจผิดพลาด คุณน่ะเป็นคนฉลาดน่ารัก มีความคิด คุณควรจะเห็นแก่อนาคตของคนที่คุณรักบ้าง ผมน่ะตั้งความหวังที่จะให้เขาเป็นทายาทสืบสกุลของผมต่อไป คุณเป็นคนเดียวเท่านั้น ที่จะสร้างความสมหวัง หรือความผิดหวังให้กับผม รักแท้คือการเสียสละไม่ใช่เหรอ?